สบายดีทุกคนเนาะยินดีตอนหับกอสู๒เมื่อสายป่ามนเมอนี้มาหาอยู่หากินอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ยมนเมอนี้มาสวนพ่านเถาแต่พ่านเถาเพิ่นไข่บ่ไข่โอ้ไข่นักเด็กเริ่มขยันมาเมนเนสิบภาพมา <c oughs> แต่ลูกเคยเพิ่นพยายามตรำพยายามประจําใช่เนาะใช่มาหลุดนี่นต้อวม,มาสิมาบูมานใช่ใช่ใช้มืมอได้เร้พยายาเนาะ โอ้โ้โอ้โหมมาเก็บเอาผมักผมากินเผ็ดเนี่ยมักลูกโดดนี่ลูกโดดเนี่คักแล้วนี่สุกหมดเลยพอเปร่าขึ้นปเด้ออ่าสบายง่ายๆเ้อพ้อมเป้าสมขวดมีไอไปอะของเรานี่ยใบใหญ่ใหญ่สสขะออมาปะอัวพ่อ่ะ้พ่อ่ มาหอดแล้วกับมายำกระตัมโลดลายมือเราบริยับพี่พี่เกี่ยวลุมเกี่ยวลุมพี่โอ้เออบ๊อบเริ่มจะพี่ขึ้นไปพุ่งกะกลับขึ้นก็คือเก้าเออนี่ตรงนี้โอ้ ดุไดเราโคตรดุเธออะไดุหาอยู่หากินอเน่ยขึ้นเป็นกระแม่น่อเล่นอือคือว่าฝนกำลังเอื้อนในหนึ่งหังที่มันมืดเลยทางผายังมืดอยู่เลยจะตกจากบ่อแหละหลังที่หนึ่งยังเวลันหลังที่หนึ่งกับบอลลันเออ เรื่องที่สองกันเลยเรื่องที่สองกบหลันโอ้ที่สามกบหลันแล้๋ยวอะไรกบหลันเด้อฝนตกลินอุ้ยแนวออกที่เนาะโอ้แตะขึ้นมาก็เอาออกโอ้แตะมึงขึ้นหลันเนาะยังเห็นมันโอแตะออกมันทีไรปบ่ บ,บ,บุได้แล้วเลยบ่บ่มีนางเยีอ well ่ะที่สามที่สี่เนาะตั้งที่สี่หลักสี่หลัยังมียังหันเหนามมนเลยพยักลายมือเลยเป็นกระเจอนหันและโอ้ยจนมันขึ้นควยพันเลยเนี่เหนาแล้วจนมันเหนาหูเดิมเลยเออมาเบืองดูเป็นตัวยังหักเลยโอ้ย

ทิทททๆๆคี่องยู่งานยัง <laughs> ยังดีตาเสียวนุมอนลโอ้เจ็บ <c oughs> เลยไหนคือคอนี่ยเห็ด Bây giờ ít. Nao kìm ra tony. Trần cẩn lạnh, ô hương tơ bỏ lạc bơm miyab. ô hương tơ bỏ lạc bơm miyab. ô hương tìm mặt. đấy nó. Nát ngon. Nao lạnh, lặn tung lạc. Nhang, lặn tìm เห็นหางดูวยไรวโอ้โหหมดผู้เลยลันเพื่อนกันไงตอนนี้รักตอนนี้บ่น,นตอนนั้นลัางลัางถุถ่ายที่ตันไหนถุถ่ายบ่ไงอืมเฮ้ยบุหรี่ร้าเอาขึ้นอีกขึ้นจะคุ้งเลยคือเข็ดบ<ะ>ักไว้เน,นี่ยเข็ดนั่นบ่บักบักคกซึซึอนั่งดามขึ้นุ่งคุ้งเป็นซ้อนให้หมดแล้วอีสระนี่ อคืออย่าตีนไปห้องเลยงัดใส่แล้วก็ย่องกระ,กกะแตขึ้นเพ่แล้วคำไปเจ้าของผลเห็ดเองขาดมาเลยปะจะได้ขาดเ <laughs> จ้าของผืนมาแล้วนี่ก็รันขึ้นกันอีกอีกซีบูมี่ยังเลวาลายเหมือนเลยรันกะเน่ามันนะบึงอากาศ ไปทิ่นกับเรยาบกินมากแล้วเสียงวิววิวเนาะนี่ก็มงให้จ้ะมาไปเช่าแล้วเดี่ยนมาเป็นนี่ฮะดันซื่อดันฟุ้นวะ ขาดเลยอีกเลยเ้ออโยราจะปาเราเห็ดเองแล้วบ้านเราบเอาวายเห็ดเนาะวายกันเด้่ยไว้กันแต่เรามันหมดคุนเลยปาเราเห็ดเองแล้วตัวซองลังนี่มีปัญหาแล้วอันตัวนี้แล้วขัดนะอันนี้ใหม่ใหญ่ท่าได้อยปีนี่แน่นรับนา เม็ดไอยู่แล้วเม็ดคือว่ามายำตรำเล่ากะบบุตรบยหมูันเพศสองอันเลยมันก็สี่หลังบาทอืมโอ้แต่กินร้ายได้ปีนมากับเราตระเถื่อเห็นอบจอนทอดกระจอดก็หอกดินไหนมุดเห็นก็ถือ บะมานเมื่อเป่ากกวักทางเราไปพอแต่ล้มตกคดนะละห้องคือเก่าบะมานหากินแนวใหม่อีกโอ้หมอแดงเนี่ยเขาือมาหาเนี้อกับปุ้ไข่เลยสุดขั้วเหมือนตายได้กับปุ้ไข่เลยละทำหวย อืหลายัเปียเยันชนไปแล้วอือ้อให้นเอานแล้วไปหาปูไข่นำตนัดเ,นเก็บกระปูไข่เ,เก็บเอาหมกเพ็ดนนที่เอา,เอาโทีมงานเข้ามาหอทับปไปเลยยังมาแรยังมีผู้ไม้ได้หมดแองเนาะ ไปไฟละสิมาก,ก่อนมามามาเผื่อบิ้วเอเขาอมกันมจคน,นเลเห็นไหเว้ย็บเ,เนัเจ็บเจ็คนเจ็คนมาก่อนาต้าบุขี่บุบบมานบมนอม่นอก่กอนเยงลาตานี่ยเอาตังต้มนำ้ำต้มนำ้ำกาแฟ

เมียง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 ของหมักเมียงชุบใส่ตำอันหยเลยชุบใส่ตำอันหยกเลยผมเสร็จาม่ได้มาข่าวอะไรบ้างพี่เนี่ยมาแล้วพี่เขาจ้เาตรงนี้เราลงในช่องหนิวชิ้นเมียงขนาดมาเอาเลยขอหมักยาละาย ท็อมันขึ้นเหรปลกเป้าให้มันตกแก่นินงเฉาะไม่บ้านี่เธอว่าตะพานเป็นกาไปมัดขู่คนเปน,น้อเลยมันจะจะขอยผู้เดียวคอยเป็นผู้หักซาบที่พักนะพาทับทได้มาเข้ามานาวใบก็กินหน่อย <c oughs> เอาไว้แล้วกเอาไป ไปเมื่อแต่มีผูวมาเพิ่มอีกคือพันเน็ตมาเพิ่มอยู่ใดน,นะก็จะทาตะเขาใน <c oughs> เขามันในแล้วนอ,อนแล้วเขาจงึงคอยหนึ่งทาตะพัดเพิ่อนจะเสี่ยงคำนึงไปตอนนี้กำลังประมาณสี่โมงไปไปลายนะก็ได้ขำไปได้พี่เราไปนาสิบห้าเก็บบ่งผักห้าบ่งบังบวบพอได้มาหนึ่งว้พอได้เป็น พักกินกับอาหารมังกรปันใดกันยังก่อนเ <c oughs> ราไงพักก่อนที่น้องเ้ลงลุ่มไปแล้วโอเคแล้วแหลแะแกะไปตีแกะแล้วมาตหัวอ,อ่อ,อนๆมีตอ่อนไรยดอกกนไมังอ่อนก็นไร Cái này ổn ổn lắm Đấy là, sẽ Còn bụi đại đó, phía phan phần nhá, bộ, lấy chấm kéo

นี่มันงำแห่งมันบุนคคลอยากเป็นประเด็นถัว่ลกะุดกิจิดมาถัวแล้ว ดึงทึบข้าวได้ไมาเล่นจะไปดึงเลยเอาได้พักท่องหน่อยสามสี่บาทพอได้เมื่อนึงพอได้กินกับแก้วโมเลกถือว่าพอกินเลยแหละไปกับทับทุบท่นเลพี่น้องไอ้บ้านี้ฝันทำเลยด้มันก็จะเว็นวิทย์กงใหม่เลยนั่ ยังเ็นตะพานสอดมาอยู่มาเลยเม<อ>าเลยเออไปได้เลยเปบยังบ่บ่อห้อ,อ,อ,อยมาอยู่วง<อ>พุนักแคมไห้เขาเหรนเออหนุกจะพอหนุกกะ่วงกอะกอกมาจวดหลาตัางผุง่อีกเหมือนมัน บอกทางเขามาทางเมื่อนั้นทางตัวเดียวที่มันว่าจะอยู่คำด้วยมันทางคันนี้ก็อยู่ใกล้ฝุ่นบ่ฝุ่นบ่ฝุ่นบงชุ่วงนี้เาทางทางทางวิ่งนั่งวันทางมันลมเหมือนดิโออยู่ใกล้ลิใกล้พุ่นจะฝุ่นขาไปฝุ่นตะพันตะพันมันก็สอดมาผืนหนึ่งเลยเนาะออกมาหอดกันหนึ่งเขาแล้วเนาะอาาก็ยังไปเก็บพักกินกับมือแรงแล้วอได้กินมือแรงเย็นว่าตะพันเผื่อโบมานเรื่องเขายวได้ไหมเผื่อมานเลยก็แล้วก็ เนี่ยสะพานกับมามดสามคนเลยยังซีแบบนี้เนาะยัซีคนยังซีคนพันเดือพันเกลือบเออ่ันเกลือบก็ยังเขาทำมาพันเติมพันเกลือบพันเน็ตพันเน็ตลงพันรังมูพันเน็ตด้วยส่วนมทุกนี่อืเขาเย็นบุ่บบ่เขาเย็นนี่และเขาเย็นกันนี่โต๊ะนะโตกไปเถอะท่านหอนบึนขึ้นป่าว่าโต้ฟูนี่นี่นี่กระตากกระตากกระนึงนี่แหละอาหารของบุแรก อบวกนื้บวกมมกทัวต้ตะหมกทัวรตะหมกบวกนั่นแหละเสียกันนะแต่พี่ ปูดปวดพูดพูอกไวรัสอุ้ยเส้นเลือดขอแข็งไม่กิป่อหั่นไงน่นี่าอาแ่เช้าเ่ำแมงเหลือบเนาะตะพุ้โต๊ะมันมันควดเปียกบ๊กโบ้ไถ้ตะพุ้โต๊ะหรออะไรแต่สูตรนิดหนึ่งมันจะไม่ไม่คุ่มอ่ตัดไม่มุมหลุมไม่มุมเนาะ แกงวกัวห right. cool. oh, mm ั hmm. oh. ่นต like okay. ัวเนี่แนวแน่วเก่าแน่แน่วแค่นั่นแน่แน่เก่าโอ้ขึ้นกดแก่กระต้มนี่ไงอ่ะมัดไล่ล้วมากแกงบุ้ยจะหมดนะขึ้นหมดแกะอยู่ได้กินหน่อยก็ตัวท่านสมัยเก่านี่แหละอยู่ถึง มาเลยหลันดีหนึ่งใชกันก็ได้นะได้ใช้กันหนึ่งใกันกหนึ่งส่วนสัอเติมกมาเลยยังเขาจยยังเป็นพันเจอยเจกับพันยังยังบ่มาพัเกือบจะหอยอพัเกือบจะมาเเห็นอยู่เนาะเห็นอยู่หอยเนาะอยเห็นแต่หอย เาเตยเอามากันหน่อยได้มัถั่วมาเล่อะไรมากันหน่อยไมาหลายคนเอา,าบิเอม,มีเลอดาแล้วกินตัวนี้ก่อนแล้กินเจก่อนแล้วมามาิบนี่มาแล้วมลงทั้งได้ลมลงเขามาแล้วอ้เออโอ้เจอมาเลยบ่ืสุกทุกบอะก,ก,อก,กาวะ ซุกซุกท่้นบุกหูดกเนาะท่านุกอย่หูดรึเากรุดกรุดกรุดเฮ้ยห่ยยังดนี่ยโอ๊ยถงนี้งกกโอ้ยตื่นเลยอามนขอนไปนอนนี่ยสาห่มนปน่อนไหมูหมูใดนี่น มูเตียมก็ดสุ่มที่บเขสเขาให้าคากากลานกินทั้งสนกินมาทั้งสนอาหมอมูจะพาันรอบเขาเก่าได้เลยมาเขาเก่าเขาเก่าหลายปีเขาใม่าได้มาเขาใม่ยังมาสีเนี่ยกปูยังใชปปนยังเอามาอยุทานอเขายังบ่อยู่ยังเขาเยกระโปงาหลกาบหับมะมาเขาใม่อยูล้ขามอาตอลงไปหันหาต้นขับ đắp ăn <laughs> nó đi hmm. <laughs> Mình <laughs> <laughs> sốt lên ta cũng. เห็นมอีกหกโมยเนาะเกือบได้เนาะโอ้ละสองตัวกสองตแหลันกันเลยสอตแม่กัมเเถิ่าึ้อมันได้ดอกใได้หรออเดพบวกแคือไก่สุกแล้วเกือบพันผใหมแต่กบไดเอ้าไป

หมักทัวในี้ำอ่อนมาในรบรถอาหนามหมักทัวกับมิตรมนงามของปอดซันผิดมันก็ได้เลยแล้วรเกลยดเกว่าของปอดนะปลอดเลยมาแรงกับรยต้อมไหนทาไปาตาบุดีเนี่ยจับหือลงมาเป็นพวงมันเห็ดขาอปอดนี่นี่น้องนี่ปอดซันผิดทอรเซนลอยคุ้นลอยเลยนี่นี่ี่รได้แน่นอนลอยสดลอยปลอดสันผิดปอแน่นอนตัวนี้ตัวนี้รากันหารแรงเข้ามาอนี่ กินหอดพันเถาพันธ์เถาบ่าม,มากานี้โอ้พันเป็น,เป,นเป็นเมือ่อยะเ่อพันธ์ปาลพันธปลาละพันธลาะกไเพันปลาะเป็นเนียบ <c oughs> ่อยม,ม,ม,มากามากนานแล้ว <c oughs> เกิดตนเตือนี่แล้วมาเถียงเห็นไห,หนคนวะ่นนาบุใส่บุใส่บ่าคนว่าเต่ เจาาะว่าไสก็หอมนี่นาะหอมนี่เ้ยขัเสียบมกองนั่งเลว่มันไส้ดูไส้หมูัมันข้นมาพรามูหมูมันอยู่ปีหมเสียมตำหมกถั่วตำหัหงคือก็แล้ว้าีกนี่เยกเนี่ยนั่นพุทธลวเนี่มนแ่คนช่วกุ้ไทยเนาะเดีนย่ไดต้ปิดสื่อใหม่เห็นป่าวหมูต้มกัวต้นหั่นยู่แล้วต้มกัวต้นีินเนาะเอยเจนี่ฮะเ่คนมันมาเป็นหัวชั่นน้ำบ่บ่บ่หว ทงเป็นนัวซื่อแต่มาเกลือเด้อันนี้นะใช่ได้เป็นนัวนวมันผัดเติมัดเติมเป็นนัวเอามาบอมาเดนนวดแล้วแบบเติห่อเกลือาะเอามาที่นะฮะจบที่มือคนได้แล้วจะเกลือเออทงรองเท้ามี่ทงเลยรอเทาจะได้เอามาลง ไยงนี่แล้อ่มอึตนี่ยเสยสดละทิศสุดละม่แต่พวที่สดนำนะบ้านนี่ตหน่ำยังอีละน่ำสดต่มอึเออยังนมันจะอยู่บ่ยงเห็นขนาดมูก็ยังยูก้งยดนี่งน้า้าอนีุ่มันแตกเอามาลอารมณ์ป้าต่ออึชรเดี่นดบด หิดบดคอเริ่มฮิดมันอันนั้นแล้วนาฮิดบดแล้วขึ้นไปนี่ฮะยังได้เก็บีไวะงเลยนะโอ้ข้นาอยู่ไว่อยู่มันไ็อยู่นรอเยนแบบกระเทาว่ะคาราบูเบิดนี่คือว่าบุานเนาะุกดีเนาะ ไมนจังเปวะเราตดวัง้องเรือนเอดอเอาเอาเราได้เจ้าขับเนาะโอ้ยังตะพันตะพันเนเนาะพันเนยังบ่มากรตุนเี่ยบกรก้นเงี้ยงมาเลยจะมขวาขวลองังเฮ้่องเ้้นี่บุมเนแกงเดินตมแล้วเอาชเอาหนามดโลดตมจืดตมพอ่ีตมจืด

กันล้มาป่ากินอะไริังเานกมาสร้งไม่จอกเจาตผ่านกันแย่ง่ายกันไปนะแต่ว่ามันมีผ่านอยู่คดว่าไปะได้พังทับบหันไปมัดไปมัด นอนถ่าตาพาดถ้าตาพาดเป็นไปมดัดยังแค่สองคนช่วยกนไปดิเว้าตาพาดมันไลไปือว่าตาพาดไปจะคนก็ไปไปหกเนาะหกคนเนาะอยู่สองคนแปดคนอยู่ <c oughs> <c oughs> สองแล้วนอนฟักดักของตาพาดห <c oughs> มดแล้ว <c oughs> นอนบุลับดอก หือมื้อค่ำเนาะเดี๋ยวสิกากเบิ่งก่อนเบิ่งดับกะพัดกันเห็นบ่พัดบ่ได้ยินเสียงเหี่ยวเด้อือเพิ่นสิยืนเสียงไอเพิ่นบาดนั่นจัง <laughs> <Vukan. cười> 我观察。Oh,